สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ป้าโอ้ทอะ คิดอยู่นะว่า เรื่องที่พูดเนี่ยพูดไปหรือยังโน่จำไม่ได้ แล้วก็คิดอีกทีก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอะพูดแล้วก็พูดใหม่ก็ได้ใช่ไหม <laughs> ป้าโอ้ทอะ นึกอยู่ว่า เวลาเรา มีของที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยนะตอนอยู่ไทยเนี่ย เราเอาไปที่ไหนกันโอ๊ตนึกไม่ออกอะโอ๊ตรู้แต่ว่าถ้าเป็นพวก เศษ ถุงพลาสติกเศษเหล็ก เศษขยะที่เป็น ข้าวของที่สามารถเอาไปขายที่ ร้านของเก่าโรงของเก่าได้เนี่ย เราก็เอาไปขายเราที่หมายถึงป้าโอ๊ตนะแล้วก็จะมีคนที่เขาไปคุ้ยเขี่ยขยะแล้วก็เก็บไปขายนะคะอันนั้นคือในสิ่งที่ป้าโอ๊ตได้ทำแล้วก็ได้เห็นทีนี้โอ๊ตก็นึกถึงว่าแล้วอย่าง ทีวีเครื่องซักผ้า ตู้เย็น ข้าวของที่เป็น อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ย เอาไป ทำยังไงกันนะที่ไทยอ่ะนึกไม่ออกเลยนะ ที่อเมริกานะคะตอนป้าโอ๊ตมาอยู่ที่นี่เนี่ย แรกๆเลยนะ ป้าโอ๊ตอ่ะ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแล้วก็ทำประจำเลยนะโอ๊ตขับรถในหมู่บ้านเนี่ยนะโอ๊ตก็จะเห็นข้าวของเนี่ยที่แต่ละบ้านเขาไม่ใช้อ่ะนะ เขาเอาวางไว้ ที่หน้าบ้านแล้วก็มีป้ายเขียนว่าฟรี จะบอกว่าโอ๊ตเนี่ยนะ เคยไปเอามาใช้ด้วยนะ ตอนแรกเลยเนี่ยจำได้แต่หลายปีมาแล้วอ่ะ ก็จะมี โต๊ะเก้าอี้ไม้นะคะเขาทิ้งไว้ แต่มันเป็นโต๊ะแบบพับได้นะโอ๊ตอ่ะขนมาเองไม่ได้โอ๊ตก็ไปบอกมิสเตอร์ไปเอาของกันเนี่ยบ้านตรงนั้นเองบ้านแบบถัดไปอะนะซอยถัดไปมิสเตอร์บอกว่าไม่เอาไปเอาของเขาทำไมคือมิสเตอร์อาจจะเป็นคนที่จะไม่เอาใช้ของอะไรที่คนอื่นเขาใช้แล้วอยู่แล้วตามนิสัยเขาอะนะ แต่พอโอ๊ตมาอยู่เนี่ยนะ เขาบังคับเสียไม่ได้ไงแล้ว รถเขาอะมันคันใหญ่ตอนนั้นเราก็มีรถคันเล็กและคันใหญ่แล้วอย่างนึงอะข้าวของอะ ต้องช่วยกันขนไงเพราะว่าคนเดียวก็ขนไม่ได้ก็จะมีแบบเก้าอี้ไม้โต๊ะไม้สุดท้ายเขาก็ตามใจก็ไปเอา พอไปเอาเสร็จอะก็เอามาไว้กลางเล่นหลังบ้านอะก็ใช้อยู่ ปี2ปีเหมือนกันนะจนโต๊ะมันผุหมดเลยอะถึงได้ เอาไปทิ้งมั่งอะไรมั่งแต่เก้าอี้อะยังใช้อยู่จนสัก เมื่อต้นปีนี้เองอะเพิ่งจะ จัดการให้ทางเทศบาลหรือทางเมืองอ่ะเขามาเก็บไปนะป้าโอ๊ตก็เพิ่งรู้จากมิสเตอร์ไม่นานนะคะ เราสามารถที่จะโทรแจ้งหรือแจ้งความประสงค์ทางเว็บไซต์ของเมืองได้นะของ city อ่ะ ว่าเรามีข้าวของอะไรที่เราไม่ใช้เงี้ย เขาจะมาเก็บไปมีรถมารับนะคะโดยที่ไม่เสียค่าบริการนะที่นี่อ่ะแต่ว่าที่อื่นโป๊ดูจาก YouTube ของท่านอื่นที่เขาอยู่อเมริกาเหมือนกันน่ะที่รัฐอื่นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้ทาง บริษัทหรือว่าให้ทาง เจ้าหน้าที่มาเก็บของพวกนี้ไปเนี่ยต้องเสียเงินค่าจ้างเก็บด้วยนะแล้วก็อย่างโรงขายของเก่านะมิสเตอร์เคยพาโบ๊ทไปเอาของเก่าอะ ไปขายอยู่ ครั้งหนึ่งมั้งเราก็ไม่เสียเงินนะแต่ว่าอีกรัฐหนึ่งเนี่ยที่โบ๊ทเคยดูอ่ะเขาเสียเงินนะคือถ้าเอาของเก่าไปขายเนี่ย ก็ต้องเสียเงินให้กับทาง สถานที่อ่ะว่าชั่งน้ำหนักเราได้น้ำหนักเท่านี้เราต้องตีเป็นเงินเท่าไหร่เหมือนก็แบบเอาของไปเพื่อจะใช้สถานที่เขาเพื่อจะทิ้งประมาณนี้แต่ของโป้กับมิสเตอร์ที่รัฐเนี้ยที่โป้อยู่เนี่ย เป็นลักษณะว่าเราเอาของเก่าไปขายแล้วเขาก็ให้เงินเรานะเดี๋ยวโป้จะใส่ลิงก์แนะนำให้แล้วก็ไปดูนะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะมีมารับนะคะเป็นช่วงๆต้องคอยเช็คดูว่าเขาจะมารับขยะเรียกเป็นขยะแล้วกันมันเป็นรีไซเคิลได้นะอย่างเช่นเป็นพวก ของอิเล็กทรอนิกส์หรือเป็นพวกเคมีอะไรพวกนี้อย่างโบ๊ทกับมิสเตอร์ก็เอาคอมพิวเตอร์เอาสีไปนะคือโบ๊ทจะเป็นคนที่มีความรู้สึกเสียดายมันเป็นทรัพยากรน่าจะเอาไป แปรสภาพเป็นอะไรอย่างอื่นได้ที่จะทิ้งไปไงตอนที่โบ๊ทมาอยู่ที่นี่ ประมาณ 3-4 ปีมั้ง ยังไม่มีรีไซเคิลนะคะที่รัฐนี้แล้วในประเทศนี้ทั้งประเทศนะไม่ใช่ทุกรัฐจะมีรีไซเคิลนะบางรัฐก็มีบางรัฐก็ไม่มีนะคะแต่ของรัฐว่าโอ๊ตเนี่ยเพิ่งจะมีตอนที่โบ๊ทมาอยู่ที่นี่ได้อย่างที่บอกไปอ่ะ 3-4 ปีโบ๊ทจำไม่ได้นะ ตอนก่อนนั้นน่ะทุกอย่างทิ้งลงขยะอย่างเดียวเลยค่ะแต่พอมีรีไซเคิลแล้วเนี่ยโบ๊ทดีใจมากเลยดีใจดีใจเลยอ่ะเพราะว่าพวกพลาสติกพวก กระป๋องหรือพวกขวดแก้วอะไรพวกนี้โบ๊ทก็จะใส่รีไซเคิลไปให้หมดเลยกระดาษอย่างเงี้ยนะโบ๊ทก็จะจัดการไม่งั้นโบ๊ทก็จะเก็บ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 สะสมไว้เพราะโบ๊ทคิดว่าน่าจะทำประโยชน์อะไรได้บ้างอะนะแต่พอมีรีไซเคิลทุกอย่างก็ลงรีไซเคิลหมดอะนะ ทีนี้ ก็จะมีใน กรณีที่เราเนี่ยเอาของไปตั้งในไว้หน้าบ้านแล้วก็นัดให้กับ บริษัทหรือองค์กรที่เขารับของที่เราไม่ใช้เนี่ย ก็โทรแจ้งเขาไปแล้วก็มา รับที่หน้าบ้านเราแบบนี้ที่ไม่ใช่ของ city ของ town ของเมืองอ่ะของที่ไม่ใช่เทศบาลอ่ะก็มีนะอย่างตู้เย็นเงี้ยอย่างเงี้ยมิสเตอร์เขาเรียกตู้เย็นแล้วก็เตาอบที่แบบเราเปลี่ยนของใหม่ไงเราก็ไม่รู้จะทิ้งที่ไหนอ่ะหรือถ้าเกิดว่าขายได้ติดต่อให้คนมารับซื้อได้แบบบางทีก็ประกาศ แล้ว ประกาศตามเว็บท้องถิ่นอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนสนใจเขามาซื้อก็ได้อะนะแล้วก็ลักษณะที่เอาไปตั้งไว้หน้าบ้านแล้วติดป้ายฟรีอย่างเงี้ยมีเยอะอ๋ออีกอันที่โป๊ตเคยไปเอาไอ้ของฟรีเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยทีวีก็เคยนะแล้วก็จักรยานอย่างเงี้ยนะเคยแล้วก็มีชั้นใส่ของเล็กน้อยแล้วไม่ได้เอานานแล้วอะโป๊ตนึกถึงว่า เอาไว้ให้คนอื่นที่เขา มีเงินที่จะซื้อ น้อยให้เขาใช้ดีกว่าเพราะว่าเราไปปิดโอกาสเขามิสเตอร์เขาเคยพูดครั้งหนึ่งกับโบ๊ทไงว่าโบ๊ทไปซื้อของร้านมือสอง เราไปแย่งโอกาสคนที่เขามีน้อยกว่าเรามิสเตอร์เขาพูดแบบนี้นะโบ๊ทก็เลยโอเคไม่แย่งก็ได้แต่ว่าการที่รีไซเคิลของเนี่ย ในประเทศนี้ก็เป็นอย่างที่โบ๊ทบอกอะแต่ว่าระบบของแต่ละรัฐแต่ละเมืองก็ไม่เหมือนกันนะคะโบ๊ทก็ไม่รู้ที่รัฐอื่นมากนักหรอกโบ๊ทก็มีโอกาสได้เห็นใน YouTube ของคนที่อยู่อเมริกาอยู่ต่างรัฐที่เขาทำกันก็มีแบบนี้เหมือนกันแหละทีนี้ อย่างคนหลายๆคนก็ไม่ได้มีการบริจาคหรือรีไซเคิลหรือให้ใครก็โยนลงถังขยะทั้งหมดเลยอ่ะอย่างเมื่อไม่นานมาเนี้ยโบ๊ทไปทำความสะอาด Airbnb ไงในถังขยะของอพาร์ตเมนต์ที่อยู่อ่ะมันก็เป็นแบบถังขยะใหญ่มากนะแล้ว คนที่เขาย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์น่ะเขาก็คงขนของไปได้ไม่หมดไง ทีวีจอแบนน่ะอยู่ในถังขยะโบทละเห็นแล้วโบทละเสียดายเสียดาย <laughs> แต่มันเอามาไม่ได้ไงยกเองไม่ไหวอ่ะแล้วก็เพื่อนโบ๊ทอยู่รัฐอีกรัฐหนึ่งเขาก็บอกว่า เขาอ่ะก็ ไปเรื่อยมันจะมีสถานที่ที่เป็นเหมือนกองขยะอ่ะแล้วก็อีกรัฐหนึ่งของคนคนหนึ่งโบ๊ทก็ไปดูเขาอยู่รัฐไหนไม่รู้นะเขาก็บอกว่ามันก็จะเป็นสถานที่ที่เหมือนกับกองขยะที่ทิ้งพวกข้าวของในบ้านที่ไม่ใช้แต่มันไม่ใช่เป็นขยะทั่วๆไปนะคือมันจะเป็นของที่แบบผู้คนไม่ใช้อ่ะแล้วก็เอามาทิ้งมันมีหลายอย่างที่ใช้ได้ด้วยแล้วก็จะมีคนอีกกลุ่มนึงอ่ะ ไป ตามกองขยะพวกนี้แล้วก็ไปเลือกเก็บของที่ เขาอยากได้ที่มันน่าสนใจของแต่ละคนอ่ะเอาไปใช้ต่อมันก็ดีนะเป็นแบบเนี้ยก็เป็นสถานที่ไปนะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ การที่เราบริจาคเสื้อผ้าข้าวของอื่นๆ อีกแหล่งหนึ่งก็คือเขาจะมีเป็นเหมือนองค์กรส่งไปรษณียบัตรมาที่บ้านเลยอย่างโบ๊ทเนี่ยเมื่อวานนี้ก็เพิ่งได้นะส่วนใหญ่แล้วน่ะโบ๊ทก็จะเอาใส่กล่องใส่ห่อแล้วก็ไปวางไว้ที่หน้าบ้านนั่นแหละแล้วเขาก็จะมีรถมารับแต่เช้าเลยอ่ะโบ๊ทรู้สึกดีนะว่าทำอย่างนี้นะคือรัฐที่โบ๊ทอยู่เนี่ยโบ๊ทว่า เป็นระบบที่ค่อนข้างดีทีเดียวเพราะว่าอย่างข้าวของที่เอาไปบริจาคหรือไปวางข้างถนนหรือไปเรียกให้ บริษัทองค์กรหรือเทศบาลมารับไปเนี่ยเราไม่ต้องเสียเงินไงแต่ว่ารัฐอื่นเนี้ยเขามีลักษณะว่าถ้าคุณเอาของไปทิ้งคุณก็ต้องเสียเงินค่าพื้นที่ที่คุณทิ้งด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็น เรื่องราวดีๆที่มีสาระ <laughs> เอามาเล่าให้ฟังนะคะที่คุณอยู่อ่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่อเมริกานะคะรัฐอื่นๆคือโป๊ก็อยากรู้เหมือนกันว่าที่อื่นๆที่คุณอยู่เนี่ยมีระบบการ ดูแลจัดการข้าวของที่ไม่ใช้ ยังไงกันนะโป๊ก็อยากรู้คุณ มาเล่าให้โบ๊ทฟังบ้างนะเอาเขียนไว้ที่คอมเมนต์เลยนะคะแล้วก็รวมไปถึงประเทศอื่นๆด้วยคุณที่คุณอยู่เนี่ยเขาทำกันยังไงนะ อย่างประเทศไทยอ่ะโบ๊ทก็รู้ในส่วนที่โบ๊ทเล่าไปแล้วอย่างที่โบ๊ทเห็นนะณปัจจุบันเนี้ยจะมีระบบจัดการแบบไหนยังไงบ้างเนี่ยถ้าใครมีประสบการณ์ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะไว้ในคอมเมนต์ได้นะคะ งั้นวันนี้นะคะโบ๊ทก็ขอบคุณมากที่แวะเวียนกันเข้ามาฟังกันอยู่เรื่อยๆนะก็ถ้าใครเบื่อๆที่จะฟังโบ๊ทพูดโบ๊ทเล่าเรื่องคุณก็ไปดูที่โบ๊ทพาเที่ยวแล้วก็ไปกินตามร้านอาหารอาจจะอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับเวลาเรียนหนังสือที่นี่แล้วเป็นยังไงในอายุเยอะๆแล้วเนี่ยนะไปแวะเวียนดูที่ playlist นะคะไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย